วันนี้วันพระใครที่ได้พบเจอคลิปนี้ ส่งใจมาปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานร่วมกันเลยนะ ตอนนี้ก็ได้มาเลือกปลาหน้าเขียง เอาไปปล่อยเพื่อให้เขาได้รอดพ้นจากความตายไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้ และได้เห็นน้ำใจของญาติโยมชาวจังหวัดอยุธยา ถวายน้ำเย็นๆช่วยดับร้อนได้ดีเลยนะ เราไปหาที่ปล่อยปลากัน เมื่อเจอที่ที่เหมาะสมและปลอดภัยแล้วเนี่ย เรามาอธิษฐานจิตด้วยบุญจากการปล่อยปลานี้ ขอให้มีชีวิตที่สะดวกสบาย มีอายุขัยที่ยืนยาวนาน มีสุขภาพที่แข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บขอให้หมดสิ้นไป เดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัย และสมหวังดังใจในทุกสิ่งทุกประการเทอญ ปลอดภัยแล้วนะ ฝากแชร์คลิปนี้แบ่งบุญไปให้คนที่เรารักด้วยนะ เจริญพร